สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับออมมี่อีกครั้งจากบริษัท Pek Industry นะคะ ซึ่งคราวที่แล้วเรามีการเสนอขายแอร์ของ Star Air ไป รอบนี้เราก็จะมาเสนออีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นของ Uni Air นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยความเย็นของเขาอ่ะเป็นความเย็นที่มาพร้อมกับความแบบอากาศบริสุทธิ์เลยนะคะ ซึ่งประหยัดพลังงานด้วย รวมถึงเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ซึ่งออมมี่ว่าเป็นแอร์ที่ดีมากๆเลยสำหรับของ Uni Air นะ ซึ่งของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะความเละความความเย็นของของแอร์เนี่ยเร็วทันใจ ประหยัดพลังงาน แล้วก็มีมาตรฐานการประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยนะ จากกฟผ.นะคะ ซึ่งก็โอเคแหละเนาะ ถ้าท่านใดอยากแบบเอออยากติดตั้งแอร์แต่ไม่รู้ว่าจะเอาแบบรุ่นอะไรยี่ห้ออะไร ออมมี่เสนอทางเลือกให้ท่านอีกทางคือนอกจาก Star Air แล้วก็ Uni Air นี่แหละ ที่ค่อนข้างโอเค เพราะว่าบ้านญาติของออมมี่เนี่ยเขาก็ติดรุ่นนี้อยู่ ซึ่งรับประกันว่าเย็นมาก ราคาเนี่ยก็ย่อมเยาด้วย เหมาะสมกับคุณภาพของเขา อยากได้อยากติดตั้งแอร์ใหม่หรือจะให้เราอะไปล้างแอร์ของรุ่นนี้ เราก็ทำให้ได้ ซึ่งออมมี่ไม่ได้ทำเอง ออมมี่ส่งผู้ชายไปนะคะ ซึ่งไว้ใจได้ ออมมี่รับประกัน ฝากเรื่องราวอีกแบรนด์นึงด้วยนะคะสำหรับแอร์ของ Uni Air ค่ะ ขอบคุณค่ะ